ถ่ายไว้มึงถ่ายไว้ดิทั้งคู่เลยถ่ายไว้ เอาให้ชัดเอาให้ชัด
ได้แล้วโอเคพี่ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปแอบอยู่ข้างหลังนะ
อยู่เฉยๆเอา
มึงกวักมือให้กูมาข้างหน้าทำไมเนี่ย
ไม่ต้องถามไปข้างหลังไป รอสัญญาณนะพี่รอสัญญาณ
โอ้ยนี่แอดถามจริงครับมึงทำอย่างนี้ทำไมวะ เอ้า โอ้โห
ก็น้องไอ้อะ
ใจเย็นใจเย็น
มันมีคนใหม่แล้วอะลุง
ใจเย็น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  เรื่องนึกว่าเรื่องอะไรวะโถ่เฮ้ยแอดเฮ้ย
คุณจะขโมยรถแล้วก็ จับตัวประกันทำไมล่ะครับ
เอ้า ก็คนมันเสียใจอะอยู่เฉยๆอะ
แต่ถ้าคุณขโมยรถแบบนี้นี่ คุณถือเป็นขโมยนะครับ
ขโมยกันเรื่องของกูกูเสียใจกูทำอะไรก็ได้กูแทงแม่งเลยก็ได้เนี่ย
ไอ้เคน
ไอ้ มึงอยู่มึงไหนนะ
ทำไมอะ
มึงบังกล้องเนี่ย ไอ้ นี่พี่มีมอเตอร์ไซค์คันใหม่เหมือนแฟนใหม่ไอ้แล้วนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ไอ้จะให้โอกาสพี่ได้หรือเปล่าวะ
โอ้ย
คุณครับ แต่นี่ไม่ใช่มอไซค์ของคุณนะครับคุณเอามาแบบนี้นี่ขโมยนะครับ
ขโมย
ก็คนมันเสียใจอะคนเสียใจมันทำอะไรก็ได้นั่นแหละไม่ใช่
คิดได้ไงวะ
ถ่ายไว้
คุณครับ ตอนนี้นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมที่นี่ไว้หมดแล้วนะครับ
กูไม่เชื่อหรอก
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณคอยดูเลยครับ มี sniper ด้วยนะครับ นี่ไง
ไหน
นี่ไงดูหัวคุณดิ
เฮ้ย จริงด้วยจิ๊บไปเฮ้ยจิ๊บไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงผมนะครับผมเป็นตัวประกัน
โอ้ยเขาไม่ยิงลุงหรอกลุงหมาย
ไม่ยิงอะไรดูหน้ากูสิ
เขาไม่ยิงลุงอ่ะมึงก็ยิงกูเลยผมอยากตายอยู่แล้วเพราะผมอะไม่มีน้องไอซ์แล้ว
ก่อนที่มึงอยากตายมึงปล่อยกูก่อนไหม
ไม่ปล่อย
อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวไม่แม่น
ยิงให้มันยิงมาเลยอยากตายอยู่แล้ว ยิงเลยเอากูให้ตายไปเลยถ้ากูไม่ตายนะกูฆ่าไอ้แกนี่แหละ
โอ้โหไอ้เคน
ลุงหมายแล้ว ลุงจะเข้าไปทำไมตอนแรกลุงจะเข้าไปทำไม
ไม่ห้ามกูแต่แรกแล้ว
ลุงเฉยๆปล่อยไว้ ยิงเลย ยิง
โอ้ยปล่อยก่อนได้ไหมเดี๋ยวเขายิงไม่แม่น
ก็ยิงไปตายกันทั้งคู่เลย
ลุงหมาย
ไอ้เคน
มีอะไรจะสั่งเสียผมไหมลุง
โอ้ยมึงจะสั่งเสียแล้วมึงช่วยกูก่อน
ไม่ต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย
เหงานะฮะ
โอ้โหลุงเหงาอะไรเดี๋ยวคอยดูนะวันนี้ผมเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะลูกค้าเติม
ส่วนมากลูกค้าก็จะมาดูโง่เฮงกันแหละ อุ้ยตาย เดินหน้างอมาเลยสมน้ำหน้า
สมหน้าเรื่องอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ไอ้ฟอร์ม500กว่า
ก็รอทวงอยู่เนี่ยจะให้แล้วเนี่ย
โอ้ ต่อหน้ากูด้วยหัวกัน 100%
ลุงเป็นไรเดี๋ยวนี้พูดคนเดียวบ่อยๆนะฮะ
ไปแล้วไงหนักไง
อ๋อ
เอาสมุนไพร
มาหาอาจารย์ครับ
อ้าวมาหาใครนะ
มาหาอาจารย์ครับ
จะมาดูโง่เฮงเหรอ
อ๋อเปล่าครับมาหาอาจารย์ฟอร์มเจ้าพ่อวัตถุนิยมอะครับ
หาใครนะครับ
อาจารย์ฟอร์มครับ
โอ้ยดูสิพูดชื่อชัดเจนเลย
ไอ้ฟอร์ม อาจารย์ฟอร์ม
ชื่อแบรนด์เฉยๆลุง
แล้วมีดินสอหรือเปล่าครับ
มึงคุยกับกูนู่นอาจารย์ฟอร์มนู่น
อ๋อ
ใช่
นี่เลยฮะมานี่ฮะมานี่นี่ โทษนะครับ ดินสอสอบผ่านยิ่งขีดนานคะแนนยิ่งเยอะ
แล้วใช้ยังไงอะ
โอ้เรื่องการใช้นี่ง่ายมากครับคือก่อนที่พี่จะเข้าห้องสอบใช่ไหมพี่เอาดินสอเนี่ยไปขีดเส้นใต้เนื้อหาที่จะออกสอบ รับรองนะสอบผ่านแน่นอน
โอ้งั้นผมเอา3แท่งก็ได้ครับ
แท่งละ500ครับ
แท่งละ500
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ เกินมา500
ครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ไอ้ฟอร์มถามเลย แล้วมันจะสอบผ่านได้ไงวะ
โอ้ลุงก็ระหว่างที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ย มันต้องมีคำตอบผ่านตาบ้างอะเขานึกออกเขาก็เอาไปตอบแค่นั้นเอง
โอ้โหเดี๋ยวนี้มึงคิดกลโกงแบบนี้เหรอวะ
นู่นวันนี้คิด
โอ้โห ถ้าชีวิตของคุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผมบ้างชีวิตคุณก็ไม่มาทุกข์ทรมานอะไรแบบนี้หรอกครับ
กูหวังว่า มึงจะทรมานมากกว่ากูอีก เตรียมตัวไว้ มันเริ่มแล้ว
อะไรวะ เฮ้ยเป็นอะไรงอนกูเฉยเลยเนี่ย เฮ้ยไอ้ฟอร์ม ว่าแต่ไอ้นายทุนมึงไอ้ขวดโล้นๆหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นทั้งวันเลยเนี่ยมึงทำธุรกิจกันยังไงอะ
ไม่รู้แต่พี่อยู่อะผมให้พี่ก่อน พอพี่อยู่
โอเค
มาทุกวันก็ให้ทุกวัน
โอเค พันแล้ว
ชอบสีผมอะให้เพิ่มด้วยอะ
อ้าว
500คืนคนละ500แบ่ง
1,500 ชอบสีเสื้อเอาไป500
ชอบพี่อย่างเงี้ยถึงทำธุรกิจร่วมกันไง
นี่เก็บหมดเลยมึงเอาคืนกูแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เข็มช่วยเลยเฮ้ย
ไอ้เคนเอาไงลุงหมายตายแน่เลยว่ะ
ผมว่าเราโทรหาตำรวจจริงๆไหมพี่
โอ้ยกูก็พูดเป็นพันรอบแล้วมึงไม่โทร เร็ว
มาแล้วพี่มาแล้วพี่คนชื่อไอ้เข้ามาดูแล้วพี่
เฮ้ยจริงเหรอ ไอ้แฟนมึงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ ไอ้เข้ามาดูแล้วเหรอไอ้ให้โอกาสพี่เถอะนะพี่ขอร้องแหละ พี่อะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเดือดร้อนเพราะความรักเราของเราแบบนี้อะ
โอ้โหพี่เพิ่งคิดได้
เลย
พี่ครับเขาเม้นว่าให้กลับมาคุยกันที่บ้านครับ
เขาคอมเมนต์เหรอ
ใช่
จริงอ่ะไอโอเคไอเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวพี่รีบกลับไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวปิดไลฟ์เลยนะเฮ้ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับปิดเลยปิดไลค์ ปิดเลย กดตุ่มๆมาตุ่มแดงๆไงควาย กดเลยเอ้ยนั่นแหละ ทุกคนครับ ไอ้คืนดีกับผมแล้วครับ
ก็
ทำไมอ่ะ มันจะเป็นอะไรกันเล่าไอ้คืนดีผมแล้วไงยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่มาเป็นพยานนะว่ามาช่วยผมง้อไอ้อะ ขอบคุณนะครับ
ไอ้ไอ้สัตว์
ครับ
<laughs> คุณทำแบบนี้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ
อ่ะก็ผมก็เดือดร้อนอย่างผมทำแบบนี้
จบเลย
แต่ก็อย่าถือสาผมเลยนะครับยังไงผมก็ต้องขอโทษลุงๆด้วยพี่ๆด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่รักอะไรลุงแรงเลย
ไม่เป็นไรอย่าไปว่าเขาเลยลุงก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลย
เอาเลยครับ
หัวไม่ได้ทำตัวลุงนี่ทำหัว
ที่หลังอย่าทำงี้อีกนะครับ
พี่
ครับครับผมขอโทษครับ
รุ่นพ่อแล้ว
มีปอบ
โอ้โห ลุงนี้เข้าไปบวกแล้ว เฮ้ยมันไม่แน่มันอาจจะหลอกเรา ไม่มีอะไรแล้วไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ที่คอฟอหมดเลยเนี่ยไป
กลับบ้านแล้วอะ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
เอา
อุ้ยไอ้โทรมา ฮัลโหลครับไอ้ ครับ นะพี่กำลังกลับแล้วกำลังไปหาแล้ว ฮะ อะไรนะ ไม่ต้องกลับมาให้เห็นอีก
อ้าวอีไอ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ ไม่เอาแล้วพี่ไม่ยอมนะไอ้ ไม่ได้นะก็โดดจะให้โอกาสพี่ไงไอ้ ไม่รู้แหละ เฮ้ย มา อ้าว ไปไหนกันหมด มาให้กูฆ่าเดี๋ยวนี้กูอยากฆ่าคน เอามาที่มาไอ้สัตว์ มาที่ ฆ่าตัวเองแม่เนี่ยมาอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะมึงโอ้โหไอ้แม่งหลอกกูเฮีย จิบหายแม่งหลอกกูหมดทุกคนเลยจะแทงแม่งมั่วเลยฟันแม่งมั่วเลยดิ ไม่กูตายจริงนะ เอามีดปลอมมีพาย
คือตั้งแต่รอบที่แล้วติดใจเลยมาดูเพิ่มครับ แข็งแรงมากเลยทนทานดี อ้าว พี่ศิลป์ ตดไปนะเมื่อกี้
ทำไมกูตดไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรถามดู
เขาเขียนห้ามไงตดในร้านไม่ได้
ก็ถามดูเฉย
แล้วมึงมาทำไม
ผมก็มาดูประตูหน้าต่างเผื่อว่าไงเผื่อวันหนึ่งเราจะขยายร้านพี่มาทำอะไร
ซื้อของกินไปกินไอ้สวยมัน
อันแน่นี่ return จริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันก็ใช่แต่ก็ว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่ะ
อ้าว เป็นไรกัน
หลังจากกลับไปคบมันรอบนี้มันไม่ยอมให้กูมีอะไรด้วยว่ะ
ใจคอพี่นี่จะคิดแต่เรื่องนี้มั้งเนี่ย
ไม่ใช่กูอธิบายมึงฟังนะคือคนมันเคยกันอยู่อะแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันปะวะ
พี่สวยเขาไม่อยากคบแบบเดิมแล้วเปล่า
ไม่อยากคบแบบเดิมอยากคบยังไงวะ
ก็แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบวัยรุ่นม.ต้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นน่ะ
ทำไม
โอ้โหนี่กูจะพูดมึงฟัง ตอนมันคบกับกูเนี่ยมัน หมกมุ่นเรื่องนี้พอๆกูเลยแต่มันไม่ออกการให้พวกมึงเห็นกันนั้นแหละหนักกูอีก
โถพี่สวยก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะพี่ก็เห็นใจเขาหน่อยเถอะ
หรือว่ามันจะไม่ได้ชอบกูจริงๆวะ
เขาอาจจะชอบพี่เรื่องอื่นก็ได้ไม่ใช่เรื่องนี้อ่ะ
เป็นไปไม่ได้เพราะชีวิตกูนะ นอกจากเรื่องที่กูกำลังบอกให้มึงฟังอ่ะ กูไม่มีอะไรดีแล้วนะ จริงกูมีดีอยู่เรื่องเดียวอะ กูตังก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มีพูดก็ไม่เพราะปากไม่ดีกูมีดีเรื่องนั้นเรื่องเดียวอะที่มันไม่ยอมให้กูทำที่กูเครียดเนี่ย
มันมีคนแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
กูดีเรื่องนั้นเรื่องเดียวจริงๆไม่งั้นไม่ติดกูหรอก
เพราะว่าตังก็ไม่มี
กูนี่ อย่างกับแบบกลืนตำรากังฟูเข้าไปกูอะ จริงๆ
มันผาดโผนขนาดนั้นเลย
โอ้โหถ้ามึงได้เห็นกูแล้วมึงบอกโอ้โหพี่สิงห์นี่หมาป่าหรือเปล่าเนี่ยจริงๆ เฮ้ยมันไม่ได้อย่างนั้นเซ็งเลย
ลองดูตื้อๆไปผู้หญิงก็แพ้